หุ่นยนต์ดูดฝุ่นมือคีบ แม่บ้านทั้งหลายที่ใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นแล้วก็เจอปัญหาขยะชิ้นใหญ่ที่ดูดไม่ได้ จะไม่เจอปัญหาเหล่านี้อีกต่อไปแล้ว เพราะตอนนี้มีหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Roborock Saros แซด เจ็ดสิบ มีแขนกลยกวัตถุน้ำหนักไม่เกิน สามร้อย กรัม เช่นรองเท้าแตะของเล่น เพื่อเปิดทางให้พื้นที่โล่งก่อนดูดฝุ่น ไม่ต้องมานั่งคอยวุ่นวายเก็บรองเท้าหรือว่าสิ่งของต่างๆที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วบ้านอีกแล้ว เจ้าหุ่นยนต์อัจฉริยะรุ่นใหม่ Saros แซด เจ็ดสิบ จาก Roborock บริษัทสัญชาติจีนผู้ผลิตหุ่นยนต์ดูดฝุ่น และเครื่องใช้ไฟฟ้าทำความสะอาดภายในบ้าน หุ่นตัวนี้นะคะจะมีแขนหุ่นยนต์แบบพับได้ ที่บริษัทเรียกว่า Omni Grip เป็นจุดขาย ถูกขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ หุ่นยนต์จะยกของชิ้นที่กีดขวาง โดยจะใช้เซ็นเซอร์ความแม่นยำสูง ผ่านกล้องแล้วก็ไฟ แอล อี ดี ที่ติดตั้งมาเพื่อกำหนดตำแหน่ง และตรวจสอบว่าวัตถุหนักเกินไปที่จะหยิบขึ้นมาหรือไม่ การมีเทคโนโลยีที่ดี มันทำให้ชีวิตดีและลงตัวแบบนี้นี่เองค่ะ